เปิดตำนานเมืองอาร์ตมรดกโลกสุดขลังแห่งอิตาลี กับตระกูลที่สร้างธนาคารยุโรป อย่างเมืองฟลอเรนซ์ที่ตั้งอยู่ทางตอนกลางของประเทศอิตาลี และเป็นเมืองหลวงของแคว้นทัสกานี และยังเป็นหนึ่งในเมืองสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ยุโรป และมีบทบาทอย่างมากในยุคเรเนซองส์ค่ะ โดยในศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ เมืองฟลอเรนซ์คือศูนย์กลางทางการค้าเส้นทางการเงิน และสิ่งที่ทำให้เมืองนี้กลายเป็นต้นแบบธนาคารยุคใหม่นั่นก็คือตระกูลเมดิชี หนึ่งในตระกูลที่รวยที่สุดในยุโรป และเป็นเจ้าของของเมดิชีแบงก์ซึ่งถือเป็นธนาคารเอกชนที่มีเครือข่ายกว้างขวางที่สุดในยุโรปในยุคนั้นเลยค่ะ โดยตระกูลเมดิชีเริ่มต้นธุรกิจจากการปล่อยเงินกู้ แลกเปลี่ยนเงินตรา และการฝากเงินค่ะ โดยธุรกิจปล่อยเงินกู้นั้นก็เกิดดราม่าเมาส์สนั่นแวดวงสังคม เพราะไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าทั่วไป ราชวงศ์ และแม้แต่พระสันตะปาปา ยังต้องมากู้เงินจากเมดิชีเลย และนอกจากนั้นยังมีศิลปินมากมายมากู้เงิน ไม่ว่าจะเป็นเลโอนาร์โด ดาวินชี และมิเกลันเจโลจนมีคำพูดว่าโลกนี้อาจไม่มีเลโอนาร์โด ดาวินชี ถ้าไม่มีตระกูลเมดิชีปล่อยกู้เงินให้ แต่ถึงแม้ตระกูลเมดิชีจะเคยรวยล้นฟ้า แต่สุดท้ายก็ล้มละลายเนื่องจากการปล่อยกู้แบบไม่คัดกรอง จึงทำให้ล้มละลายในที่สุดนั่นเองค่ะ แต่ถึงแม้ตระกูลเมดิชีจะล้มละลายทางการเงิน แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างเมืองฟลอเรนซ์ให้กลายเป็นเมืองศิลปะอันดับหนึ่ง และได้รับเป็นเมืองมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกในปี หนึ่งเก้าแปดสอง อีกด้วยค่ะ หากสนใจไปชมงานอาร์ตสุดคลาสสิกที่เมืองมรดกโลกอย่างเมืองฟลอเรนซ์ สามารถคอมเมนต์หรือจิ้มที่หน้าโปรไฟล์เพื่อทักมาหาเราได้เลยที่ Supertrips เที่ยวทั่วโลก